มีแต่ตัวอ่อน อาจจะเป็นเพราะว่ารังมันร่วง นะครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 นะครับ เดือน กุมภานะครับ หลังนี้มันร่วงนะครับ หลังข้างหลัง มันร่วงนะครับ เดี๋ยวแต่ผึ้งด้านในยังอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมี น้ำผึ้งบ้างหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมใส่ลองทดสอบนะครับ ได้ ของเล่นใหม่มาดูนะครับคือมันเซฟหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีน้ำผึ้งบ้างหรือเปล่านะครับ
เธอไม่ต้องฝืนเลย ไม่ต้องทำเป็นรัก ทำเป็นห่วงเป็นใย ถ้าหมดรักก็ไป ไป ที่ได้หาเกินไหม
ไม่มีน้ำผึ้งนะ มีแต่ตัวอ่อน อาจจะเป็นเพราะว่ารังมันร่วง นะครับ เนี่ย มีน้ำหวานนิดเดียวครับผมเนี่ยตรงปลาย ล้างครับ มีแค่3ชั้นเองครับผม ตัวน้อยมากมีแค่3ชั้นครับผมรังนี้ เดี๋ยวค่อยซ่อมแซมใหม่ครับผมนะครับ ไม่มีแล้วครับผมนะครับ เนี่ย หมดแล้วครับ เดี๋ยวค่อยซ่อมแซมใหม่ครับผมนะครับทำความสะอาดใหม่ เดี๋ยวเราไปดูอีกรังครับผมนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูรังที่2ครับผมนะครับ อยู่ทางด้านโน้นนะครับ รังถัดไปนะครับ ไม่ใช่รังนี้นะครับรังโน้นครับผมนะครับ ตรงปลายมีดครับผมนะครับ เดี๋ยวไปดูรังโน้นกันครับผม